สบายดีพี่น้องทุกคน ครับพี่น้อง คนนะครับเมื่อนี้ก็ มา พอกันอยู่ในวัดนะครับสิริโภคำนะครับเนาะ วัดสิริโภคำบ้านหนองขุ่นตำบลหนองขุ่นในอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ในการเตรียมการเตรียมงานที่ฉลอง หอไตรฉลองโบสถ์ฉลองหอระฆัง ประตูโค้งนะครับเนาะที่วันที่ในวันที่สี่ สิบห้า สิบหก เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเฮานี่ที่ถึงนะครับเนาะ อีกจุดหนึ่งที่ทางคณะกรรมการชาวบ้านเพิ่นเอาขึ้นไว้นะครับก็สิอยากมานำเสนอก็ ผู้ สนใจนะครับเนาะเลยมาเรียนรู้นะครับเนาะก็คือประวัติความเป็นมาของบ้านหนองขุ่น ของวัดสิริโภคำนะครับเนาะนำมาเก็บมาฝากไว้ ให้ ผู้สนใจนะครับลูกหลานบ้านเมืองนะครับนักศึกนักศึกษานักศึกษา นิสิตนักศึกษาที่ไปร่ำไปเรียนนะครับ ต้องการได้ หูอยากทำงาน ทำรายงานส่งครูอาจารย์นะครับ เพิ่นก็เคยโทรมาถามเคยมา ถามข้าพเจ้าอยู่นะครับถามครูอยู่ ว่าอยากได้ประวัติเรื่องของบ้านของเมืองเป็นจั่งใดเพื่อที่ทำเป็นรายงานแก่ ครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เลยโทรมาถามเรื่อยนะครับมาติดต่อเรื่อยกันเลยให้ข้อมูลไปเรื่อยแต่มื้อนี้ก็มีโอกาสดีว่ามื้อนี้ทางคณะกรรมการชาวบ้านเพิ่นได้เฮ็ดประวัติยังไว้ ก็สิมาเก็บนี่ไปฝากนะครับได้ลูกศิษย์ลูกหาได้ทุกคนนะครับผู้สนใจทุกคนนะครับ ประวัติความเป็นมาของบ้านหนองขุ่นเฮา ประวัติความเป็นมาของวัดสิริโภคำนะครับเป็นมาจังไดคร่าวๆกันนะครับเด้อ แต่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆก็มีอีกมากมายนะครับที่เราจะต้องค้นคว้าอีกนะครับ มีอีกมากมายนะครับความเป็นมานะครับเด้ออันนี้คือเท่าที่สืบทราบได้ค้นได้นะครับเนาะเอาครับไปไปเบิ่งครับ อ่านี่แหละครับ เป็นป้าย เป็นป้ายที่เพิ่นเฮ็ดทำขึ้นไว้นะครับเนาะ เพิ่นสิฉลอง ประตูโขงฉลองศาลาฉลองหอระฆังฉลองหอไตรนะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาไว้นะครับเพิ่นก็ได้เขียนเป็น ประวัติขึ้นมานะครับเนาะ เอาสินำเสนอ เป็นประวัติ วัดสิริโภคำ บ้านหนองขุ่น ตำบลหนองขุ่นในอำเภอหนองพอก จังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับเด้อ เป็นประวัติผู้ก่อตั้งวัด สิริโภคำบ้านหนองขุ่นนะครับบ้านหนองขุ่นนะครับเนาะ ก็คือพระครูย้วนนะครับพระยุพระครูย้วน เป็นผู้ก่อตั้งวัดสิริโภคำบ้านหนองขุ่น ตามประวัติ พิจารณาดู เพราะว่าท่านเป็นผู้นำขบวนมาตั้ง บ้านหนองขุ่น เมื่อปีพศสองพันสองร้อย ถือว่านานพอสมควรหรือคงไม่น้อยกว่าหกสัวอายุคน โดยประมาณนะครับเนาะโดยประมาณ โบราณสถานเก่าแก่ดั้งเดิมคือ พระถูป เจดีย์ สร้างครอบอัฐิ พระครูญวนหินศิลาแลงที่สร้างในเสมานะครับ พระพุทธรูปเก่าถูกขโมยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คาดว่าจะ คาดว่าน่าจะมีทั้งหมดสี่องค์ ถูกขโมยไปสามองค์นะครับเนาะ ถูกขโมยไปสามองค์นะ คงเหลือเพียงหนึ่งองค์ นะและพระเล็ก บางส่วน ตู้คัมภีร์สามตู้ปัจจุบันเหลืออยู่หนึ่งตู้นะครับเนาะ แต่ตามหนังสือของ กรรมการศาสนาสมัยนั้นวัดสิริโพธิ์คำเคยได้รับพระราชทาน วิสุงคามเสมานะครับเนาะ วิสุงคามเสมา เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า อยู่ครั้งหนึ่ง ต่อมา ได้ปรับปรุงซ่อมแซม มาหลายครั้ง ซ่อมแซมมาหลายครั้งเมื่อ วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ได้ก่อสร้างโบสถ์ขึ้นใหม่ทดแทนหลังเก่าที่ทรุดโทรม ก่อสร้างด้วยคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับ คอนกรีตเสริมเหล็กขนาดกว้าง หก เมตรยาว สิบห้า เมตร ได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบหก เดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นครั้งที่สอง ฉลองวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า เดือนมีนาคมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้าปีละกา เวลาศูนย์เก้า เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที วางศิลาฤกษ์ ศาลาการประเรียนปัจจุบันนะครับเนาะ อันนี้คือประวัติของวัดสิริโพธิ์คำเฮานะครับเด้อ ทีนี้เรามาอ่านเบิ่งของประวัติของบ้านหนองขุ่นบัดนี้ ประวัติบ้านหนองขุ่นเฮาเนาะบ้านหนองขุ่นเฮา ย้อนหลังไปเมื่อปีพศสองพันสองร้อย หรือประมาณสามร้อยหกสิบแปดปีก่อน ที่ฝั่งนครเวียงจันทน์ได้เกิด กุลียุคเขายากหมากแพง เกิดลบล่าขาฟันเพื่อแย่งชิงกันเป็นใหญ่ มีความแตกแยกแบ่งกันเป็นก๊กเป็นเหล่า กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยชาวบ้านมีความเดือดร้อนเป็นอันมาก ปูท่าปูตาปูอุบากอง และพระครูย้วน รวมทั้งผู้จงรักภักดี จึงได้ปรึกษาหารือกันเห็นว่า อยู่กันต่อไปบ่ได้อีกแล้ว จึงได้รวบรวมไพร่พลทั้งหลายที่มีความจงรักภักดีต่อปู่ทา มีชายประมาณสามร้อยนายหญิงประมาณสองร้อยนาง รวมเป็นประมาณห้าร้อยชีวิต พร้อมกับตู้พระไตรปิฎกสิบตู้ พระพุทธรูปใหญ่อีกเก้าองค์สร้างอีกสิบเชือกนะครับเนาะสร้างอีกสิบเชือก มีม้าและเกวียนหลายสิบเล่มพร้อมทั้งงัวควายหมาเป็ดไก่และเสบียงอาหารอีกมากมายเช่นกัน เมื่อปู่อุบากองได้ดูฤกษ์งามยามดีแล้ว จึงได้ออกเดินทางจากเวียงจันทน์ในวันพฤหัสบดีที่สิบแปดสิงหาคม นะครับ สองพันพศสองพันสองร้อยขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสอง โดยได้ออกจาก โดยได้ออกเดินทางลัดเลาะมาตามริมฝั่งลำน้ำของ มาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ หลาย ทิวาราตรี เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตามไล่ล่าจากกลุ่มอื่น และหาและเพื่อหลีกเลี่ยง พวกโจรปล้นเสบียงอาหารจึงได้เดินทางมาตามทางฝั่งแม่น้ำของ เรื่อยๆ เห็นว่าและเห็นว่าเดินทางมากไกลมาก และปลอดภัยดีแล้ว จึงได้พากัน จึงได้พากันข้ามลำน้ำของมาทางทิศเหนือ ของเมืองมุกดาหาร ที่ตรงนั้นเรียกว่าหาดทรายเกลือ หาดทรายเกลือและได้พักอยู่ที่ใต้ต้น ไม้ไทรใหญ่ หนึ่งที่ว่าหนึ่งราตรี โดยมี เจ้าบุญมีและนางมณฑาสองสามีภรรยา เป็นหัวหน้าประกอบอาหารมามาตลอดการเดินทาง จากนั้น จากนั้น จึงพากัน เดินทางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ตลอด ค่ำไหนนอนนั่น ไปไม่มีจุดหมายปลายทาง นะ ใช้เวลาในการเดินทางหลายที่ว่าราตรี จึงมาถึงหนองน้ำขุ่น ปัจจุบันก็คือบ้านหนองขุ่นนะฮะ <coughs> ช้างหนึ่งเชือกที่ขนตู้ไตรปิฎก ก็ได้ล้มลง เพราะความหนักและความเมื่อยล้าจากการเดินทาง ปูท่า <coughs> ขอโทษครับ ปูท่าเห็นว่าไพร่พลทั้งหลาย ก็เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางมามาก จึงได้พักที่หนองน้ำขุ่น หนึ่งทิวาราตรี ช้างหนึ่งเชือกที่ล้มป่วยไม่สามารถเดินทางต่อไปอีกได้ ปูท่าจึงปรึกษาหารือกัน จึงตกลง ให้พระครูย้วนซึ่งเป็นญาติ ตั้งหลักอยู่ หนองน้ำขุ่นและได้มาและได้ถามผู้สมัครใจจะไปต่อหรือจะอยู่ที่นี่ อยู่ที่ดินน้ำก็อุดมสมบูรณ์ มีคลองน้ำไหลผ่านตลอด ตกลงมีผู้สมัครใจอยู่ร่วมกับพระครูย้วนมีหนึ่งร้อยสี่คน นะครับ หนึ่งร้อยสี่คน ปู่ท่า จึงแบ่ง ของตามสัดส่วนของคนมากน้อยแบ่งไว้มีสร้างสามเชือก ตู้พระไตรปิฎกสองตู้พร้อมหนังสือ พระพุทธรูป สามองค์ใหญ่งัวควายหมาเป็ดไก่ตลอดทั้งของใส่ไม้สอยแบ่งกันหมดทุกชิ้นนะครับ ต่อจากนั้นปู่ท่าก็พาไพร่พลเดินทางต่อ กว่าจะถึงโน่น กว่าจะถึงโน่นกุดใหญ่ ใช้เวลาเดินทางเจ็ดชีวาเจ็ดราตรี ซึ่งเป็นที่ตั้งบ้านนาเวียงปัจจุบัน พระครูย้วนจึงพาไพร่พลก่อตั้งบ้านแปลงเมือง ที่บ้านหนองที่บ้าน ที่หนองน้ำขุ่น ต่อมา หมู่บ้านได้ขยายออกไปเป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่ในละแวกนี้จึงได้ ซื้อบ้านออกไปอีก นะจึงได้ซื้อบ้านออกไปอีก เป็นบ้านหนองขุ่นใหญ่เท่าทุกวันนี้ อยู่ต่อมาย้อนหลังขึ้นไปอีกประมาณปีบ้านหนองขุ่นใหญ่ก็เกิดโรคระบาด ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงประกอบกับสมัยนั้นบ่มีสาธารณสุขอนามัยยารักษาโรคก็ไม่มี รักษากันด้วยยาสมุนไพรและไสยศาสตร์ คนเกิดโรคอีสุกอีใสท้องร่วงสัตว์เป็นโรคปากเท้าเปื่อยตัวแข็ง ผู้คนก็แตกออกไปตั้งบ้านใหม่หนีโรคหลายหมู่บ้านเช่นบ้านวังใหญ่บ้านกุดเตาบ้านหนองแวง บ้านหนองเดิน นะบ้านหนองเดิน ไปอยู่บ้านอื่นอีก ส่วนที่บ้านหนองบกบ้านกกตาลบ้านคำสูงบ้านวังยาว ส่วนที่บ้านส่วนที่ บ้านออกไปอีกปัจจุบัน ก็เป็นบ้านห้างก็คือบ้าน อันนาคำ บ้านบาซีบ้านดงบังหรือว่าบ้านห้วยคา บ้านหนองขุ่นใหญ่ตามคำเล่าขานของคนเฒ่าคนแก่ ว่าบ้านหนองขุ่นใหญ่ไปขึ้นอยู่ตำบลหน้าแซง อำเภอเสลภูมิ ต่อมาก็ตั้งเป็นบ้านแว้งอำเภอเป็นอำเภอ นะครับ แล้วก็ตั้ง เป็นตำบลกกโพ บ้านหนองขุ่นก็มาขึ้นที่ตำบลกกโพอำเภอแว้ง บ้านหนองขุ่นใหญ่ได้เป็นหมู่ที่สิบแปดในสมัยนั้นนะครับ ก็มีขุนมูล <coughs> มีขุนมูล มีนายขุนมูลดุจนาคีเป็นกำนัน ต่อมาปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ตำบลกกโพได้แยกออกไปอีกเป็นตำบลสว่าง บ้านหนองขุ่นใหญ่ได้หมู่สิบเอ็ด กำนันขุนมูลเกษียณ นายวงโคตรศิลป์นะครับนายวงโคตรศิลป์เป็นกำนัน ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยแปด อำเภอโพนทองคืออำเภอแวงจังหวัดร้อยเอ็ด ได้แยกกิ่งอำเภอเป็นกิ่งอำเภอหนองพอก ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ตำบลกกโพได้แยกออกไปอีก เป็นตำบลหนองขุ่นใหญ่ มีนายแพงกุณาศรีเป็นกำนันนะครับ บ้านหนองขุ่นได้เป็นหมู่ที่หนึ่ง กำนันคนที่สองคือนายสมศรีเกื้อหนองขุ่นเป็นกำนัน บ้านหนองขุ่นได้แยกหมู่บ้านออกไปอีก เป็นบ้านหนองขุ่นหมู่ที่สิบเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ต่อมาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตำบลหนองขุ่นใหญ่ได้แยกตำบลออกไปอีกเป็นตำบลท่าสีดา บ้านหนองขุ่นหมู่ที่สิบได้เปลี่ยนเป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่ที่เจ็ด ปัจจุบัน ปัจจุบัน ต่อมาเมื่อวันที่สิบเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บ้านหนองขุ่นใหญ่หมู่ที่หนึ่งได้แยกหมู่บ้านออกไปอีก เป็นบ้านทุ่งประเสริฐ หมู่สิบสามปัจจุบัน สมัยก่อนบ้านหนองขุ่นใหญ่ไม่มีถนนใหญ่ มีแต่ทางเกวียน ปีพศสองพันห้าร้อยเก้านายประวัติเป็นพัฒนาการอำเภอมาวางผังบ้านผังเมืองนะครับ ให้จึงได้พัฒนามาเรื่อยๆหมู่บ้านจึงได้ดูดีจนทุกวันนี้นะครับเนาะนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับเด้อพี่น้องเด้อยังมีรายละเอียดอีกมากมายที่เราจะต้องมีประวัติส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับ อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆต้นๆเพราะเราจะได้เป็นพื้นฐานซะก่อนนะครับเนาะเพื่อเราจะได้สืบฐานสืบค้นต่อๆไปนะครับ ก็ขอนำไว้ให้พี่น้องลูกหลานนะครับ ผู้สนใจได้สืบทราบได้เรียนรู้นะเก็บเป็นความรู้ไว้นะครับ ขอไปติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผมก็จะบันทึกไว้ในทาง YouTube เนี่ยทาง Facebook เนี่ยนะครับเด้ออันนี้คือวัดสิริโพธิ์คำเฮานะครับเด้ออ้าวขอบคุณขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามครับ ที่เห็นอยู่นี่คือสถูปพระ ครูยวนนะครับเด้อ เป็นสถูปพระครูยวนนะครับ สิพาไปเบิ่งนะครับเด้อมันจะมีความเป็นมาอยู่ว่า <coughs> องค์ในนะครับองค์ในเก่าๆนะครับนั่นคือสถูปพระครูยวนองค์ทั้งในนะครับเด้อ เป็นสถูปพระครูยวนนะครับส่วนองค์ที่มาสร้างครอบไว้นี่เป็นเฮ็ดใหม่นะครับเฮ็ดมาครอบไว้ซื่อๆนะครับตัวนี้เป็นเฮ็ดใหม่ๆนะครับเด้อ ว่ามันของเก่าของแก่ อันเก่าแก่อีหลีก็คือองค์ข้างในนะครับ นั่นนะครับองค์ข้างในนะครับแต่ก่อนก็จะบ้านบ้านในท่าสีนะครับเด้อ เป็นสีดินสีอันเดียวครับมันหลอกไปหมดแล้วนะครับเนาะ นั่นนั่นตรงนั้นคือเป็นของเก่าแก่นะครับเด้อ เป็นสถูปพระคุยวนที่ เอาไว้เก็บพระอัฐิของพระคุยวนนะครับเด้อทางในนั้นนะครับ เห็นไหมครับ ส่วนองค์รอบนอกนี่คือเป็นสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อจะครอบไว้ซื่อๆนะครับ เพื่อจะครอบไว้ซื่อๆบ่ให้ พังซื่อๆนะครับเด้อให้เข้าใจนะครับเด้อ องค์แท้ๆคือตรงนั้นข้างด้านในนะครับ องค์แท้ๆคือด้านในครับ นะครับเด้อ อันนี้คือสถูปพระพญาคุยวนนะครับเด้อผู้ก่อตั้งบาทนะครับเนาะ ส่วนตัวนี้คือ โบสถ์นะครับโบสถ์ที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ สร้างขึ้นใหม่นะครับเนาะ ซึ่งองค์เก่านั้น ผุพังนะครับผุพัง ผุพังไปนะครับแต่ว่าบ่ถึงขั้นว่าพังดอกครับ ก็เห็นว่ามันสิพัง ไทบ้านไทเมืองเพิ่นก็เลยเห็นว่า มันสิพังก็เลยทุบนะครับทุบทิ่มนะครับเนาะทุบทิ่มนะครับมีการทุบทิ่ม มาสร้าง องค์ใหม่ขึ้นนะครับน้องก็มาสร้างหลังหลังนี้ขึ้นใหม่นะครับเป็นข้อไปหลังเก่านะบริเวณเก่านะครับเนาะ เป็นสถานที่ตรงนี้คือสร้าง ไว้บริเวณเก่าซึ่งสมัยนั้นก็ ผมก็เป็นเด็กน้อยนักเรียนก็มาเรียนอยู่นี่นะครับเป็นเป็นศาลานะครับเป็นศาลา มาเป็นศาลาอยู่นี่นะครับเนาะ ก็ได้มาเล่นมาเที่ยวมามาเที่ยวมาเล่นมา น้ำมาเสามาแรงก็มาเล่นวัดนะครับเนาะก็อยู่นี่อยู่ก็จะมีใบเสมา เขียนไว้ใบเสมารอบวัดนะครับ แต่ประตูประตูโบสถ์อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับเด้อตะกี้ทางด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะครับแต่ก่อนนะครับหลังหลังเก่าที่มันที่พังไปเพ่ไปนะครับเนาะ สมัยนั้นผมเองก็ได้คัดค้านอยู่ว่า บ่อยากให้ทุบๆผมว่าอยากให้รักษาไว้นะครับรักษาไว้แต่ว่าก็ ชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นกับผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ว่าสิเอาไว้เฮ็ดหยัง ทุบถิ่มเฮ็ดไม่ดีกว่าเขาเจ้าว่านะครับก็เลยเฮ็ดไปตามเขาเจ้านะครับก็เลยเขาเจ้าเลยทุบถิ่ม ส่วนผมเองก็ได้คัดค้านอยู่นะครับคัดค้านไว้อยู่ว่าบ่เห็นว่าควรจะเก็บไว้ ของเก่าของแก่ควรจะเก็บไว้ก็คือเป็นโบสถ์หลังนี้นะครับเป็นโบสถ์หลังนี้เก็บไว้เพราะมี ให้เป็นหม่องเรียนรู้เป็นหม่องสื่อคนหลายๆนะครับเนาะ ผมก็คัดค้านอยู่แต่ว่าก็บ่สู้เสียงชาวบ้านเพิ่นนะครับ มันก็จะมีโบสถ์หลังนี้หลังเก่านะครับเนาะกับพระธาตุนครยวน แล้วก็จะมีหอไตรนะครับหลังเก่าๆ จะมีหอไตรนะครับ นี่ครับ หอไตร นะ แต่ก่อนก็จะเป็นสระมีต้นต้นโพนะครับ เป็นหอไตรปิฎกแต่เก่านะครับเนาะ หลังเก่าหลังแก่จะเป็นไม้หลังคาสูงครับหลังคาสูงทรงตามแบบฉบับของหอไตรนะครับเนาะ ตามแบบฉบับตามตำนานเพิ่นนะครับเนาะเป็นหอเก่าๆมัน ตรงนี้ก็สิมีเป็นสาน้ำนะครับเป็นสาน้ำ นะครับเนาะ มีต้นไม้ต้นโพ รอบๆนะครับ ก็มีปูมีปลา นะครับอันนี้คือสระ ตั้งแต่สมัยเก่าๆแก่ผมก็ได้เป็นทั้งน้อยนักเรียนกับคนกับมาเรียนอยู่วัดนี่นะครับเป็นโรงเรียนวัดบ้านหนองขุ่นตะกี้นะครับสมัยตะกี้ก็มาเรียนอยู่วัดบ้านหนองขุ่น นะครับก็ได้มาสร้าง มันพังไปก็เลยมาสร้างเที่ยที่หนึ่งนะฮะครั้งแรกก็มาสร้างไปแล้วล่ะครับสมัย พญาชาลี หลายทั้งคุณนะครับ พยาบาลเพิ่นก็ได้มาสร้างอีกหลังหนึ่งนะ ต่อมามันก็หักพังอีกนะครับเนาะ ก็มาสมัยนี้ก็ ก็คือพญานว่า สมัยพญานว่า พิมพ์รักษานะครับเพิ่นก็เลยมาพาชาวบ้านชาวเมืองเฮ็ดขึ้นมาอีกนะครับเนาะก็เลยมาอยู่ในรูปแบบนี้นะครับเนาะก็เลยมาเปลี่ยนแปลงมา เป็นรูปแบบขึ้นอีกนะครับ ก็คือปัจจุบันนี้นะครับเนาะอันนี้คือสภาพปัจจุบัน ของสิ่งเก่าแก่ ที่ยังคง เป็นร่องรอยนะร่องรอยการก่อสร้างไปให้เห็นนะครับเนาะก็มีหนึ่งนี่ละหอไตร คือสระนั่นเนี่ยครับสระนั่นเนี่ยแต่เก่าแก่เลยนะครับเนาะหอไตรปิฎกนะครับเนาะ ก็มีโบสถ์นะมีโบสถ์ก็มี พระธาตุนครยวนนี่นะครับเด้อ ตรงนี้คือจุดที่เก่าแก่ที่พ่อ ได้ เล่าขานกันนะครับเนาะ เอาครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมรับฟังครับ